ได้ข่าวว่าว้าแดงขอยกธงขาว ไม่อยากสู้กับไทย ไม่อยากทำสงครามกับไทยนะครับท่านผู้ชม ไม่อยากต่อสู้กับทหารไทย ทางว้าแดงขอถอนทัพรื้อทัพออกจากเขตพิพาท มันใช่เรื่องจริงหรือข่าวลือกันแน่ครับท่านผู้ชม ว้าแดงนั้นหรือจะถอยทัพ ว้าแดงจะไม่ยอมเสียผลประโยชน์เด็ดขาดนะครับท่านผู้ชม ถ้าหากมีการต่อสู้หรือว่าทหารไทยปะทะกับทหารว้าแดงนะครับ ว้าแดงก็อาจจะไม่เหลือก็ได้นะครับท่านผู้ชม ถ้าหากว่ามีการปะทะกันจริงๆ ทหารไทยก็ต้องใช้กองทัพภาคที่ 3 นะครับท่านผู้ชม ในการต่อสู้ ในการผลักดันว้าแดงออกจากชายแดนนะครับ ที่เป็นข้อพิพาทระหว่างไทยกับว้าแดงนะครับ การต่อสู้กันมันไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ง่ายนะครับท่านผู้ชม ถ้าหากว้าแดงชำนาญพื้นที่มากกว่า ถึงแม้กองกำลังพลจะน้อย หรือว่ากองกำลังพลของว้าแดงนี่จะมีแค่ 3-4 หมื่นนาย แต่ว่าประสิทธิภาพในกองกำลังของว้าแดงก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับท่านผู้ชม ในการที่เขาต่อสู้อยู่ในพม่า อยู่ในรัฐฉาน อยู่ในกลุ่มว้าแดงเล็กๆนะครับ แต่ว่ามีความชำนาญในพื้นที่ ในภูเขานะครับ ในป่า ทหารว้าแดงเขาชำนาญพื้นที่คล่องแคล่วมากกว่านะครับท่านผู้ชม การที่จะต่อสู้กับทหารว้าแดงมันไม่ใช่เหมือนในหนังนะครับท่านผู้ชม คิดจะยิง F-16 ยิงปืนใหญ่แบบรัวๆนะครับ การที่ยิงปืนใหญ่แบบรัวๆนะครับ มันไม่ใช่ว่าผลกระทบมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ ปืนใหญ่ก็ต้องมีวันหมดลูกปืน F-16 ก็ต้องมีวันหมดนะครับ แต่ว่าการจะส่งทหารเข้าไปมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าว้าแดงก็มียุทธวิธีในการรบมากมายนะครับ ในชายแดน ในกลุ่มกองกำลังว้าเองก็เคยรบมาเนิ่นนานนะครับท่านผู้ชม อย่าประมาทว้าแดงเป็นเด็ดขาดนะครับ ว้าแดงทุกวันนี้แข็งแกร่งขึ้นมากนะครับ ตั้งแต่รบกับไทยปี 2544 นะครับ ตามชายแดนภูเขาหัวโล้นนะครับ ทำให้ว้าแดงตายเกลื่อนนะครับ แต่มาปัจจุบันนี้ว้าแดงเขาก็ได้สถาปนากลุ่มเล็กๆในพื้นที่ของรัฐฉานเองนะครับ ขนาดทหารพม่ายังไม่กล้าจะสู้กับทหารว้าแดงนะครับ เพราะว่าเขาก็ต่อสู้กันมาเรื่อยๆ เขาจึงชำนาญมากกว่าทหารไทยที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ถ้าหากว่า การจะรบกันนะครับ ทางที่ดีต้องมีการเจรจา เป็นทางออกที่ดีนะครับ ถ้าหากการเจรจาได้ผลให้ว้าแดงถอนทัพรื้อทัพออกจาก ดินแดนของประเทศไทย ก็ไม่ต้องเสียกำลัง ไม่ต้องเสียอาวุธนะครับ ไม่ต้องมีการปะทะเสียเลือดเนื้อกันนะครับท่านผู้ชม ถ้าหากว้ายอมนะครับ แต่ถ้าหากว้าแดงไม่ยอมนะครับ ที่จะดื้อรั้น จะสู้กับทหารไทยนะครับ อันดับ 1 ทางการไทยต้องให้กองทัพภาคที่ 3 หรือว่าทหารม้า เข้า ปะทะเข้าโจมตีทหารว้าแดงนะครับ แต่จะไม่ยอมเอาทหารอื่นเข้าไปผสมอย่างเด็ดขาดนะครับท่านผู้ชม ในกรณีนี้นะครับท่านผู้ชม มาฟังคลิปนี้ได้เลย ถ้าจะจัดการกับกองกำลังว้า ทางการทหารไทยจะทำอย่างไร มีวิธีแบบไหนในการที่จะรบกับทหารว้า หรือว่ากำจัด กองทัพว้าออกจากเขตพิพาทชายแดนนะครับท่านผู้ชม มารับชมคลิปนี้ได้เลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปก่อนนะครับผม
สถานการณ์ของว้าแดงที่มีการตั้งกองกำลัง แล้วก็มีการตั้งฐานปฏิบัติการในบริเวณชายแดนไทยเมียนมาซึ่งในหลาย ๆ ฐานเนี่ยก็ล้ำมาในเขตแดนที่เป็นเขตแดนไทยเนี่ยนะครับ ก็ทัพภาคที่ 3 ก็บอกว่าต้องการให้มีการเจรจาก่อนที่ จะมีการปฏิบัติการขั้นต่อไปนะครับ โดยมีการให้ deadline ในวันที่ 18 ธันวาคมนี้ ซึ่งก็เชื่อว่าว้าแดงก็อาจจะไม่ได้ย้ายออกไปตาม deadline ที่เรากำหนดนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะต้องยกระดับสถานการณ์ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์การแสดงกำลัง หรือว่าการเพิ่มการตอบโต้ใดๆก็ตาม ตรงนี้เราต้องให้กองทัพทำงานไปก่อนนะครับ เพราะว่าตามขั้นตอนเนี่ยก็ต้องเจรจาพูดคุยกันก่อนนะครับ แม้ว่าเขาจะเป็นชนกลุ่มน้อยก็ตาม แต่มันก็เจรจาพูดคุยกันได้นะครับ ไม่ใช่ จู่ๆจะใช้กำลัง แต่ถ้าต้องมีการใช้กำลังทางทหารจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ หน้าตาเป็นยังไง ตรงนี้มีการพูดคุยกันอยู่ค่อนข้างมากนะครับ ในทั้ง TikTok เองใน YouTube หรือในเพจต่างๆ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะท้อนภาพความเป็นจริงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าความเป็นจริงเนี่ย ถ้าพิจารณาหลักนิยมแล้วก็อำนาจหน้าที่รวมถึงขอบเขตของสถานการณ์เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรง่ายๆแบบขนจรวด DDI 1 หรือว่าเอา F16 ไปทิ้งระเบิดปูพรมอะไรแบบนั้นนะครับ เพราะว่าการจัดฉากเอามันแบบนั้นเนี่ยมันอยู่ในหนังเท่านั้นเอง แต่ว่าในพื้นที่ความเป็นจริงแล้วก็สถานการณ์ที่เป็นจริงเนี่ยมันจะต้องพิจารณาหลายๆปัจจัยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ผลกระทบต่อเศรษฐกิจ แล้วก็ผลกระทบต่อจุดยืน แล้วก็ท่าทีในระดับนานาชาติของประเทศไทย รวมถึงเมื่อพิจารณาหลักนิยม แล้วก็อำนาจหน้าที่ที่กองทัพเคยทำมาเนี่ย มันก็ไม่ได้จะมีการทำอะไรแบบนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เราลองมาวิเคราะห์ดูตามสภาพความเป็นจริง แล้วก็ตามหลักนิยม แล้วก็วิธีการของกองทัพว่าถ้าเกิดต้องมีปฏิบัติการทางทหารต่อฐานของว้าแดงเนี่ยจะเป็นอย่างไร แล้วก็หน้าตาเป็นอย่างไร ซึ่งตรงนี้เราต้องมาดูกันก่อนนะครับ ใน เขตแดนทางบกนะครับซึ่งเป็นไทยกับเมียนมาเนี่ยอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่3นะครับซึ่งก็มีหน่วยอยู่2หน่วยที่เป็นหน่วยหลักก็คือกองพลฐานราบที่4แล้วก็กองพลฐานม้าที่1นะครับซึ่งกองพลฐานราบที่7เนี่ยแต่ก่อนเคยมีการตั้งแต่ตอนนี้ได้ลดระดับเป็นกองพลสำรองแล้ว วิธีการตอบโต้สถานการณ์ซึ่งในกรณีนี้ถ้าไม่ต้องการขยายเป็นสงครามเต็มรูปแบบเนี่ยมันก็ต้องใช้ กำลังที่เป็นกำลังประจำที่นะครับซึ่งในกรณีนี้ก็คือใช้กำลังของกองทัพภาคที่3ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดหรือว่าใช้อาวุธหนักนะครับเพราะว่าอาวุธที่เลือกใช้เนี่ยจะเป็นตัวบ่งชี้สถานการณ์ซึ่งเราค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าต้องใช้ปฏิบัติการทางทหารเนี่ย รัฐบาลแล้วก็กองทัพไม่ต้องการที่จะขยายไปถึงขั้นสงครามเต็มรูปแบบดังนั้นก็น่าจะเป็นการเลือกหน่วยจากที่มีในพื้นที่นะครับซึ่งฐานหนึ่งของว้าแดงเนี่ยก็จะมีกำลังน่าจะราวสักไม่เกิน 200-300 นายนะครับแบบเนี้ยโดยหลักการในการเข้าตีในการยึดพื้นที่เนี่ยก็ใช้กำลังมากกว่า3เท่าขึ้นไปในการยึดพื้นที่นะครับดังนั้นเนี่ยถ้า100หรือ200หรือแม้แต่300นายเนี่ยใช้ราวๆสัก2กองพันฐานราบหรือว่าถ้าจะเพิ่มเอาชัวร์ก็เป็น1กรมฐานราบเนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้ว ซึ่งในปัจจุบันนะครับกองทัพภาคที่3เนี่ยจะมีหน่วย RDF หรือว่าหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับเป็น Rapid Deployment Force อยู่1กองพันนะครับก็คือกองพันฐานราบที่1กรมฐานราบที่7นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการบรรจุเต็มอัตรานะครับแล้วก็สามารถวางกำลังได้เร็วแต่ในหน่วยอื่นเนี่ยจะเป็นการจัดแบบหย่อนกำลังนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะต้องการจัด1กรมฐานราบจริงๆเพื่อเข้าตีเนี่ยอาจจะต้องมีการรวมจากหลายๆหน่วยเข้ามาด้วยกันซึ่งในกรณีนี้นะครับก็ไปดูในกรมกองพลฐานราบที่4นะครับก็จะมีกรมฐานราบที่4กรมฐานราบที่7นะครับแล้วก็กรมฐานราบที่14นะครับแต่ละกรม3กรมเนี่ยก็จะมีกองพันแต่ละกองพันเนี่ยก็เลือกมาจัดเป็นกรมผสมได้เลย คราวนี้มีทหารหลักแล้วนะครับมีทหารราบหลักซึ่งทำหน้าที่ยึดพื้นที่แล้วเนี่ยก็ต้องมีหน่วยยิงสนับสนุน ซึ่งในกองพลฐานราบที่4นะครับมีหน่วยยิงสนับสนุนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะรวมไปถึงหน่วยยิงสนับสนุนในกองพลฐานม้าที่1ด้วยก็ได้นะครับตรงนี้เราสามารถที่จะมาจัดผสมกันได้โดยหน่วยที่จะทำหน้าที่ช่วยโดยตรงนะครับอาจจะเป็นปืนใหญ่ที่มีขนาด105มิลลิเมตรเนี่ยก็อาจจะเป็นการจัดจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่4แล้วก็7นะครับของกรมทหารปืนใหญ่ที่4ซึ่งก็มีปืนใหญ่แบบ M101 นะครับแล้วก็มีแบบออโตเมล่ามอด56ซึ่งก็เป็นปืนแพ็กกันเหมือนกันอันนี้ใช้ในการช่วยโดยตรงได้สำหรับการช่วยโดยส่วนรวมนะครับซึ่งเป็นการใช้ปืนใหญ่ขนาด155มิลลิเมตรเนี่ยเราสามารถที่จะไปดึงจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่104นะครับกรมทหารปืนใหญ่ที่4ซึ่งก็ใช้ปืน M198 นะครับหรือว่าถ้าต้องการปืนใหญ่อัตราจรเนี่ยเราไปขอยืมจาก กองพันทหารปืนใหญ่ที่20กรมทหารปืนใหญ่ที่21นะครับซึ่งอันเนี้ยใช้ปืนใหญ่แบบ ATMG นะครับก็มาใช้ในการช่วยสนับสนุน ซึ่งปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตรเนี่ยจะมีความสำคัญอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือว่าทำหน้าที่เป็นหน่วยยิงตอบโต้แล้วก็ทำลายหน่วยช่วยรบของฝ่ายตรงข้ามได้นะครับในกรณีที่ปืนใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยยิงเข้ามาเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เรดาร์ ค้นหาที่ตั้งปืนใหญ่เนี่ยในการตรวจจับที่ตั้งปืนใหญ่แล้วก็ยิงปืนใหญ่ตอบโต้กลับไปได้นะครับแต่ในกรณีการค้นหาที่ตั้งปืนใหญ่เนี่ยต้องขอรับการสนับสนุนจากกองร้อยคปมนะครับหรือว่ากองร้อยค้นหาเป้าหมายซึ่งก็จะมีเรดาร์ค้นหาเป้าหมายอยู่ ซึ่งโดยรวมแล้วนะครับก็จะมีกองพันทหารราบราว3กองพันนะครับกองพันทหารปืนใหญ่ราว2ถึง4กองพันนะครับแล้วก็อาจจะมีหน่วยอื่นๆนะครับเช่นกองพันทหารสื่อสารนะครับกองพันทหารช่างหรือว่า กองสัมภาวุธหรือว่ากองพลาธิการนะครับซึ่งมาสร้างขึ้นเป็นองค์ประกอบของ1กรมในการดำเนินกลยุทธ์ก็น่าจะเพียงพอในการที่จะเข้าตีแล้วก็ยึดฐานได้แล้วส่วนวิธีในการเข้าตีแล้วก็การยึดฐานเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่นะครับเพราะว่าฐานเนี่ยอยู่ในพื้นที่สูงนะครับสูงมากทีเดียวนะครับพื้นที่ชันแบบนี้มีอุปสรรคมากในการใช้ยานเกราะหรือว่ารถถังนะครับแทบจะใช้ไม่ได้เลยซึ่งอันเนี้ยเป็นความเสียเปรียบของฝั่งเราแต่ก็เป็นความเสียเปรียบของฝั่งเขาเช่นกันนะครับทำให้ฝั่งเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ยานเกราะในการสนับสนุนได้อย่างสะดวกดังนั้นการเดินขึ้นในแนวออกตีเนี่ยก็น่าจะเป็นการต้องใช้การเดินเท้านะครับหรือว่าถ้าจะเป็นการสร้างเส้นทางอื่นเนี่ยก็ต้องดูกันอีกทีแต่ว่าเส้นทางในการขึ้นเนี่ยค่อนข้างจำกัดเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องทำเนี่ยจะต้องลดขีดความสามารถของฐานของทหารว้าแดงให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับตรงนี้อาจจะใช้วิธีการยิงปืนใหญ่นะครับยิงไปเรื่อยๆเป็นการยิงเตรียมแบบที่แบบตำราคลาสสิกที่เราเคยเรียนมากันนะครับโดยเฉพาะยิ่งในกรณีนี้เนี่ยฐานทหารว้าแดงไม่ได้กว้างนะครับสามารถที่จะ concentrate หรือว่ารวมกำลังรวมอำนาจการยิงเนี่ยของปืนใหญ่หลายกระบอกไว้ที่จุดเดียวได้ แล้วก็ถ้าโดนยิงปืนใหญ่ตอบโต้มาเนี่ยก็ใช้วิธีการยิงปืนใหญ่เราตอบโต้กลับไปเพื่อลดขีดความสามารถหรือว่าทำลายที่ตั้งปืนใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามตรงนี้เมื่อลดขีดความสามารถของว้าแดงได้มากพอแล้วเนี่ยก็ค่อยส่งกำลังขึ้นไปนะครับก็จะทำให้กำลังเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้นส่วนในกรณีของว้าแดงครับจะรับมือยังไงคือว้าแดงเนี่ยได้รับการสนับสนุนอาวุธจากจีนค่อนข้างมากนะครับก็มีอาวุธที่ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ใช้งานได้เยอะพอสมควรเลยทีเดียว ในกรณีของว้าแดงซึ่งเป็นฝ่ายรับเนี่ยก็อาจจะมีการ สร้างที่มั่นดัดแปลงครับเพื่อรับมือการยิงปืนใหญ่ของฝ่ายไทยนะครับรวมถึงถ้ามีขีดความสามารถมากพอเนี่ยอาจจะใช้ปืนใหญ่ของว้าแดงถ้ามีเนี่ยในการยิงตอบโต้กับฝ่ายไทยได้แต่ข้อจำกัดของปืนใหญ่ของว้าแดงเนี่ยคือยิงได้ไม่ค่อยไกลนักนะครับต่างจากปืนใหญ่ที่กองทัพบกมีซึ่งมีลูกต่อระยะแล้วก็ยิงได้ไกลกว่าตรงนี้ก็อาจจะมีความได้เปรียบเสียเปรียบอยู่บ้างพอสมควรสิ่งหนึ่งที่ว้าแดงต้องคำนึงถึงนะครับก็คือการเพิ่มเติมกำลังนะครับเพราะว่าถ้าถูกอำนาจการยิงที่ค่อนข้างมากแล้วก็รุนแรงของกองทัพบกไทยเนี่ยว้าแดงอาจจะจำเป็นที่จะต้องเพิ่มเติมกำลังหรือว่าเปิดแนวรบอื่นนะครับเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจแล้วก็แยกกำลังของกองทัพบกออกไปซึ่งกรณีนี้นะครับกองทัพบกก็อาจจะจัดกำลังปิดปีกซ้ายปีกขวานะครับหรือว่าจัดกำลังตรึงแนวใน แนวอื่นนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการโจมตีตอบโต้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ซึ่งอันเนี้ยคิดว่าน่าจะรับมือได้ไม่น่ามีปัญหา แต่จุดที่ถ้าจะบอกว่าน่ากังวลก็คือพวกโดรนเนี่ยแหละครับโดยเฉพาะการใช้โดรนคล้ายๆแบบที่ใช้ในยูเครนนะครับอันเนี้ยถือเป็นเรื่องที่ลำบากแล้วก็ค่อนข้างรบกวนการปฏิบัติงานของฝ่ายไทยมากพอสมควร แล้วก็กองทัพบกไทยเนี่ยก็ยังไม่ได้มีอัตรา anti-drone ชัดเจนนักนะครับอันเนี้ยอาจจะต้องมีการขอรับการสนับสนุนจากส่วนกลางนะครับพวก จากกองพันทหารสื่อสารเนี่ยใช้ anti-drone ในการปิดการใช้โดรนในพื้นที่หรือว่าถ้ามีโดรนเข้ามาจริงๆเนี่ยก็อาจจะใช้การยิงทำลายก็โดยใช้ ปืนต่อสู้อากาศยานหรือว่าพวกปืน.50ในการยิงทำลายนะครับแต่ว่าตรงนี้ถือเป็นจุดอ่อนแล้วก็เป็นสิ่งที่กองทัพบกอาจจะต้องพิจารณาในการป้องกันแต่โดยรวมเนี่ยเราคิดว่านะครับถ้าว้าแดงไม่ได้จำเป็นที่จะต้องยอมตายเพื่อรักษาฐานเนี่ย ถ้าโดนอำนาจการยิงที่ค่อนข้างมากของกองทัพบกเนี่ยยิงเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยคิดว่าว้าแดงก็น่าจะต้องถอนกำลังออกไปนะครับแล้วก็การเอาชนะเนี่ยไม่น่าจะยากนักเมื่อพิจารณาจากขีดความสามารถรวมถึง track record หรือว่าประวัติในการรบต่างๆของกองทัพบกที่มีการปฏิบัติการในพื้นที่แถบนั้นนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่ากองทัพบกจะเอาจริงแค่ไหนนะครับถ้าจะเอาจริงแบบต้องการทำลายล้างเลยเนี่ยมันก็ทำได้หรือถ้าจะเอาแค่พอให้ว้าแดงรู้ว่าต้องออกแล้วเนี่ยมันก็ทำได้เช่นกันนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับการเลือกแล้วก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจแล้วก็ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ที่ต้องการครับ